ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณสองคนพูดจีนไม่ได้นี่ ทำไมคุณถึงขายตู้เย็นให้กับคุณแอปเปิลได้ล่ะครับ
เออลูกไม้ก็เอามือชี้ๆไปอย่างนั้นนะคะแล้วคุณเขาก็เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะบอสแบบนั้นเลยค่ะ
คอยโมตับเน่ถุงงอกกรอบมาแหย่มา
หรือว่าบอสจะถามว่าเมื่อกลางวันเรากินอะไรกันมาใช่ปะ
นี่พวกคุณ ผมไม่ตลกนะครับ นี่พวกคุณ พวกคุณทำงานกันเช้าชามเย็นชามหมดเลยไงฮะ ช่วยมีความกระตือรือร้นกันสักนิดนึงนะฮะถามจริงกลัวเสียเปรียบบริษัทหรือไงเวลาทำงานเนี่ยมัวจะจ้องเวลาว่าเมื่อไหร่จะเลิกงานกันหึ และอีกอย่างนะ บริษัทมันจะอยู่ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะผมคนเดียวแต่มันอยู่ที่พวกคุณด้วยนะเพราะว่าคุณเนี่ยกินเงินเดือนของบริษัท และประเด็นที่เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆเลยที่ผมจะบอกพวกคุณ ลูกค้าเนี่ยโทรมา complain ผมประจำเลยว่าเวลามาที่ร้านเนี่ยไม่เจอคนอยู่ที่ร้านเลยนะบางครั้งนี่ก็ปิดร้านไวทั้งๆในที่ยังไม่ห้าโมงเลย นี่ ต่อไปนี้นะ ผมจะออกกฎสำคัญ เวลาไปทานข้าวเนี่ย สลับกันไปทานนะเพราะหลอดลมของคุณหลอดอาหารคุณเนี่ยมันไม่ได้ติดกันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เอาเชิญ
ขออนุญาตนะครับ ได้แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ใครใช้ให้คุณไปซื้อเนี่ยฮะ
คุณโป๋คุณลูกไม้ครับ ขอตัวก่อนนะครับ
นี่คุณบอกคุณลูกไม้ คุณมีสิทธิ์อะไรเนี่ยถึงใช้ให้ยามคนนี้ไปซื้อของให้ฮะ
เออคือลูกไม้เห็นยามนั่งว่างอยู่อะค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วลูกไม้ติดลูกค้าอยู่ด้วยค่ะ
แล้วมันใช่หน้าที่ของเขาไหมรปภเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
แต่บอสคะก็แค่ใช้ให้ยามไปซื้อของอ่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนี่คะ
ใช่
แต่ทุกคนเนี่ยก็มีหน้าที่ของตัวเองนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณสองคนเนี่ย รับผิดชอบไหวไหม และอีกอย่างนะ หัดดูตัวเองซะบ้าง รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ซะก่อน เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวแกมาช่วยฉันยกของที่หลังร้านหน่อยสิ
ครับผมขอกินข้าวก่อนได้ไหมครับคือพอดีตั้งแต่เช้าเนี่ยผมยังไม่ได้กินอะไรเลยอะครับ
ไม่ได้ฉันสั่งแกก็ต้องทำตามสิ
แต่บอสให้ผมมาเฝ้าประตูไว้นะครับคือ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยแล้วผมไม่ได้รักษาความปลอดภัยเนี่ยผมจะโดนด่านะครับ
นี่อย่ามาเถียงฉันได้ไหม ฉันให้แกเข้าไปทำงานของบริษัทไม่ใช่เรื่องส่วนตัวถ้าแกไม่ทำตามนะฉันจะฟ้องบอส รีบตามเข้ามาเลยเร็วๆ
ครับ
โป๋ เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อข้าวข้างนอก เอาอะไรไหม
ขอบใจนะแต่ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าฉันจะไปด้วยกับเธอไงล่ะ
วันนี้เวรเธอต้องเฝ้าร้านตอนเที่ยงนะเดี๋ยวบอสก็ว่าเอาหรอก
ไม่เป็นไรหรอกกว่าบอสจะกลับมานะก็ต้องมีบ่ายสองนู่นล่ะ
อ้าวแล้วถ้าลูกค้ามาใครจะดูแลลูกค้าให้ล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าฉันมีคนเฝ้าร้านให้แล้ว
ใครอ่ะ
ฮะ จะให้ผมเฝ้าร้านแทนเหรอครับ
ก็ใช่อะสิทำไมอะไม่ได้เหรอ
แล้วถ้าลูกค้ามาเนี่ยจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
ก็ขายไปสิขอเบอร์ลูกค้าไว้เดี๋ยวฉันกลับมาก็โทรหาลูกค้าเองอะ
นี่ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีแล้วครับ
ตั้งสามปีทำงานมามากกว่าพวกฉันอีกนะ ก็ควรจะรู้บ้างนะว่าอะไรเป็นอะไรอะ
เออแกก็ขายขายไปเหอะถ้าพูดไม่เป็นเดี๋ยวลูกค้าก็ออกไปเองอะ
ก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดขายได้นะอย่าลืมจดลงสมุดเป็นชื่อฉันด้วยนะเข้าใจป่ะ
ไปกันเถอะหิวแล้ว
อืม
嗯。啊，大佬啊！
สวัสดีครับไม่ทราบว่าจะรับสินค้าประเภทอะไรดีครับ
誒，你識得講廣東話嗎？
เอ่อ เซ็กตักก๋องสิวสิว
啊，
ในแสงไถมัยาติ่นแฮ
誒，呢度有雪櫃賣嘛？我想睇雪櫃啊。
เอ่อ แฉงในเหล่ อีปิ่นไถ
啊，好啊。
โห รอบนี้คุณแอปเปิลซื้อตั้งสี่ล้านเลยนะครับ ปกติไม่ซื้อเยอะขนาดนี้นี่ แล้วใครเป็นคนขายครับเนี่ย
ดิฉันเองค่ะ
เออพวกเราก็ช่วยกันขายด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราช่วยพูดเชียร์ตอนแรกลูกค้าก็ไม่ได้ซื้อเยอะหรอกนะคะพอพวกเราพูดเชียร์ค่ะลูกค้าก็เลยถูกใจ
อืม
ใช่ค่ะ
พวกคุณนี่เก่งกันมากเลยนะครับ พวกคุณรู้ไหมใช่ไหมครับว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสี่แสนกว่าบาท
จ่ายเลยไหมคะบอส
นั่นสิคะบอสไม่ต้องรอออกพร้อมเงินเดือนหรอกค่ะ
แหม พอเรื่องเงินเนี่ยพวกคุณนี่งกกันจังเลยนะครับ เอ๊ะ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณแอปเปิลนี่เขาพูดไทยไม่ได้นี่ครับ เขาพูดได้ภาษาจีน แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคุณสองคนพูดจีนไม่ได้นี่ ทำไมคุณถึงขายตู้เย็นให้กับคุณแอปเปิลได้ล่ะครับ
เออลูกไม้ก็เอามือชี้ๆไปอย่างนั้นนะคะแล้วคุณเขาก็เข้าใจเลยค่ะ
ใช่ค่ะบอส แบบนั้นเลยค่ะ
งั้นเหรอครับ
ค่ะ
อืม คอยโมตับในถุงงอกกรอบมาแหย่มา
เออ บอสพูดอะไรอะคะฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าบอสจะถามว่าเมื่อกลางวันเรากินอะไรกันมา ใช่ปะ
อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ
นี่พวกคุณ ผมไม่ตลกนะครับ ที่ผมพูดเมื่อตะกี้ผมถามว่าก่อนคุณแอปเปิลเขาออกไปจากร้านเนี่ย เขาพูดอะไรถึงผมหรือเปล่า
เออคือ
คือ สรุปว่าใครเป็นคนขายกันแน่ครับหึ
ขอประทานโทษนะครับ คือว่าคุณแอปเปิลที่เป็นลูกค้าคนจีนนะครับเขา เอาเอกสารให้บอสนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ คอยาโมตับในถุงงอกก่อนมาเหนียมา
มัว
หายปิ้งก่อไม้ซี่กวาดไปโค
ให้งอ
คุณเองนะครับที่เป็นคนขาย นี่พวกคุณ พวกคุณนี่หน้าไม่อายเลยนะครับ มาโกหกผมว่าพวกคุณเนี่ย ขายตู้เย็นให้กับคุณแอปเปิล นี่ กะจะเอาค่าคอมมิชชั่นฟรีสิฮะ ผมบอกให้เลยนะว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ผมไม่ให้พวกคุณหรอก ผมจะให้รปภคนนี้เข้าใจไหม และต่อไปนี้นะคุณสองคนเนี่ย ต้องเรียนภาษาจีนทุกเช้าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง มีใครมีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ก็ดีครับ และต่อไปนี้นะครับ เจอผมหรือรปภคนนี้ กรุณาพูดทักทายเป็นภาษาจีนด้วยนะครับ เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เก่งมากเลยนะครับ
สักตักก๋องสิวสิว
<laughs>
แฉงในหลี
อืม
อีติ่งไห
เต็มที่เลยครับเนี่ยพวกคุณงงใช่ไหม
โซลาร์เซลล์ไบโอเอเนจีค่าไฟศูนย์บาท